โอ้ ไหวไหว โอ้ โอ้ย เสียงเอ้ย เสียง เสียงหมอลำดังพอปานเสียงฟ้า จนคนย้านราคา ผู้มาจ้างย้านฮอดค่า ชไมพรสิบ่มีปัญหา เรื่องราคาค่าจ้างวางใจไว้ ค่าบ่หลาย วางใจไว้ ค่าบ่หลายเด้อแฟนเด้อน้อง โอ้ย ละนาง แล้วมาบ้านนี้แม่เอ๋ยแม่ ปูชนียสถานโบราณเขามีสำเนาเป็นตัวอย่าง เมืองฟ้าแดดทุ่งยาง บ้านก็ลามมาก้อมเมืองขอม เอาแต่เก่าหลัง เออ เมืองฟ้าแดดทุ่งยาง ก่อนสิเป็นบ้านฮ้างเหลือซากเก่าให้เฮาเห็น จับประเด็นสำคัญอ่านจากตัวไทยน้อย ตามตำนานว่าเสียงสร้อยกุตางามตามหาไก่ ลาดตัวให้ไปดอน ใส่ลำน้ำดอกไม้คันไหลเรื่อยหลังลง ไก่ก็วินละโค้งคำทงน้องสามขา ผ่านลงมาหัวโนนแดงได้พักแหงน้อเศร้าฮ้อน ตะวันร้อนละผิวไหม้แรงลงแดดเริ่มอ่อน มาฮอดโนนจันทร์ฝน มองเห็นไก่วักโจร บินลงสนตะฟังเลย เสียงสร้อยเอ๋ย ได้นั่งทอดตาหนึ่งตามองเบิ่งเห็นกับตา บอกเสนาไทยขุนให้แล่นตามนำโกน ฮอดฝั่งเลิงเลยลงสวนได้เวียนวนเลียบริมท่า แต่โบราณนานมา ได้เอิ้นเลิงไก่โจรเต่าเสียงสร้อย ตั้งชื่อนาม ฟ้าหยาดนางได้ไปลงอาบน้ำกับพวกหมู่สาวสนม ออกไปชมมาลางผ่อนกายคลายฮ้อน กามาเสแพงสอน ให้บ่าวงามเสียงสร้อยจากเมืองไกลได้เจออุ่น จักแม่นบาปเลื่อมบุญ พรหมลิขิตขีดเส้น แสนสิเป็นกะบ่กาย เรื่องความมักความฮัก มันเลือกเกิดบ่ได้แล้วแต่พรหมลิขิต ความรักหวานเกิดเป็นเพชร เจ้าพร้อมเมืองบ่เห็นพร้อม พญาจันทร์นางเกี่ยวข้องจอมเมืองได้เครื่องคุณ สั่งอามาตย์ไทยคนพวกเสนาไพร่น้อย จับเตียงสร้อยสั่งประหาร พวกเสียงสมเสียงสา ได้ฟังข่าวเดือดพล่านเคียงคุณพญาจันทร์ สั่งทหารเตรียมทัพยกพลมาล้อม ตีเมืองขอมจนเพม้าง เอาไฟเผาเป็นเตาถ่าน เหลือซากเก่าโบราณ กรมศิลป์อนุรักษ์ไว้บ่ทันได้เสื่อมสูญ ธาตุยาคูงก็มีมาแต่พุ้น คนหลายหุ่นเห็นประจักษ์ ใบเสมาจารึกไปเบิ่งเอาเด้อท่าน ไปเบิ่งเอาเด้อท่าน ของโบราณเหลือเป็นหย่อม องค์พระธาตุยาคูง อยู่เสมาบ้านมะกอมเอ้ย ขอมมาสร้าง แต่ประถมเอ้ย ขอมาสร้าง แต่ประถมเด้อแฟนเด้อน้อง โอ้ย โอ้ย ละนา